ถ้าใครเริ่มผิดสำแดงที่นี้ก็แสดงเหมือนกัน ผิดสำแดงหมายความว่าเราเริ่มผิดไปจากสิ่งที่เราตั้งใจมากัน แต่เราตั้งใจมากันเพื่อต้องการเอาความรู้หรือว่าต้องการจะปฏิบัติให้ตัวเราหลุดพ้นนะไอ้นี้ถือว่าเธอยังไม่ผิดสำแดง เธอยังสำแดงตามที่เธอตั้งใจมาถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเริ่มผิดสำแดงเธอเริ่มจะโอ้จะอวดเธอเริ่มจะยึดจะถือเริ่มอิจฉาริษยา เริ่มทำให้จิตของเธอเริ่มเสียเริ่มเน่าเมื่อไหร่เธอผิดสำแดงแล้วล่ะ อย่างนั้นถ้าผิดสำแดงเมื่อไหร่ที่นี่ก็แสดง ถ้าไม่ผิดสำแดงที่นี่ก็ไม่ได้แสดงอะไร แล้วที่นี่ไม่ใช่คนต้องแสดงนะผีเขาแสดง เขาแสดงเลย เขาโดนใจคนพูดเลยโดนใจด่าเลยโดนใจว่าเลยเอากันเลยเอากันให้แบบ ให้รู้ว่าคุณไม่สมควร ที่นี่ไม่เหมาะกับคุณ คุณไม่พึงพอใจที่นี่ก็อย่ามาที่นี่ ว่าอย่างนั้น ว่าถ้าใครเราเห็นว่าที่นี่มีความไม่ดีสนิทก็อย่ามาให้ทรมานใจตัวเองไปดีกว่า ถูกไหมล่ะเรามามันต้องมันต้องโปร่ง ใจเรามาแล้วเออมันโปร่งใจเราเราอยากจะมารับอะไรเราก็รับไปเต็มๆไป กลับไปก็เป็นของเราไม่ได้เป็นของใครใช่ไหมล่ะ ส่วนคนอื่นจะได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่เขาไป ส่วนฉันฉันเต็มที่ของฉันละ ทุกคนที่นี่เต็มที่ไอ้หนูก็เต็มที่ของมัน เต็มกำลังวังชาที่มันทำได้อะ มันก็ทำเต็มที่ของมันนั่นแหละ ทุกเรื่องเหมือนกันทุกคนที่พยายามช่วยกันเขาก็เต็มที่ของเขาเหมือนกัน ต่างคนต่างเต็มมันนะนะ ถ้าเราเต็มด้วยกันทั้งทั้งฝ่ายเธอฝ่ายเรา ประโยชน์ที่นี่มันก็คุ้ม คุ้มค่าที่สร้างมาเนี่ย เงินทองของเธอมันก็จะมีประโยชน์คุ้มค่าหน่อย แต่เธอไม่เต็มแล้วเราไม่เต็มมันก็ทำไปทำไม ปล่อยนะปล่อยมันเป็นบ้านหนูมันอยู่นั่นก็เลยดีกว่า <laughs> มันวิ่งเล่นสนุกมันไปดีกว่ามั้ง <laughs> ไอ้นี่พูดวัน วันอะไรดีวะ อ๋อวันหลวงพ่อ <laughs> เห็นหลวงพ่อยิ้ม <laughs> หลวงพ่อ จะบุญประจำปีให้เล่าให้สุขมันฟัง แต่สมัยหลวงพ่ออยู่ท่านคงพูดแหละ แล้วว่ามันเป็นเป็นเป็นวันที่ท่านอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านผ่านมาในวัดบ้างให้ลูกหลานฟังบ้างนะ ว่าเจออะไรมาบ้างเราผจญอะไรกันมาบ้าง อย่างนี้เป็นต้น ท่านคงพูดอ่ะเข้าใจว่า